คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร เด่นหลักสิบบนนะครับ ในสูตรนี้ ก็เดินดีเริ่มเดินดีตั้งแต่ ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม หกสอง นะครับ ทั้งหมด สิบสาม งวดแล้วนะครับ นะครับ ก็ถ้าไงลองเลือกนำไปใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นสูตร ขอจะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวจะงง เป็นสูตรใหม่นะครับ โอเค เรามาดูนะครับ เริ่มแสดงให้ให้ดูให้ชมนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกสามนะครับ ที่ออก แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปด นะครับ สองตัวล่างออก เก้าแปด นะครับ เรามาดูกัน นะครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม เรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ ในวิธีการคำนวณนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของหลักหลักพันครับ หลักร้อย แล้วก็บวกหลักสิบครับ ของเราที่หนึ่งนะ บวกรวมกัน อันนี้ก็เป็น แล้วก็บวกรวมกันเสร็จแล้วใช่ไหม บวกด้วยค่าคงที่ครับ บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกหก แล้วก็คูณด้วยสี่คงที่ครับ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ก็เท่ากับผลการคำนวณทั้งด้านขวามือของเรานะครับ แล้วก็ค่อยนำไปประกบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยละกันนะครับ โอเค ห้าบวกเก้าบวกสามเท่าไหร่ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดครับ เป็นสิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ เป็นห้า บวกด้วยหกคงที่ครับ เป็นหนึ่ง คูณด้วยสี่ครับ สี่หนึ่งสี่ได้สี่ครับ แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่ครับ เท่ากับห้าครับ ได้สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าครับ สี่ห้าหนึ่งสี่ห้า อ่าเราสังเกตด้วยนะครับที่เป็นเส้นไข่อ่าที่เป็นเส้นประใช่ไหมครับ คือมันเป็นตัวเลขที่มันเข้ามา มันแถมมาด้วยนะครับ แถมเข้ามาในหลักร้อยด้วยเห็นไหมครับ สิบสี่มีนาคมครับ ออก ห้าศูนย์สาม สี่สี่หก ครับ สองตัวล่างออก เจ็ดเจ็ด นะครับ เรามาดูนะครับ สามบวกสี่บวกสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ เป็นสิบแปดเศษแปดครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นเก้า บวกด้วยหกคงที่ครับ เป็นห้า คูณด้วยสี่ครับ ห้าสี่ยี่สิบนะครับ ใส่ศูนย์นะครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ ได้หนึ่งครับ ได้แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นหลักสิบนะครับ สิบหกพฤษภาคมเขาหกสามออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าครับ สองตัวล่างออก สองสองนะครับ ในสูตรของเด่นสิบบนนะครับเราจะดูเส้นที่ผมลากโยงมานะครับคือเลขเก้าเห็นไหมครับ ที่ออกศูนย์เก้าห้าหลักสิบเข้ามาเลขเก้าครับแต่ว่าที่เป็นเส้นไข่ปลานี่คือแถมเข้ามาครับ เลขห้าแถมเข้ามาในหลักหน่วยครับ เลขศูนย์ครับแถมเข้ามาใน หลักร้อยนะครับ สิบหกพฤษภาคมครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าและสองตัวล่างสองสองครับคำนวณต่อนะครับ หนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าเป็นเท่าไหร่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับก็ได้สิบตัวเดิมสิบ สิบบวกเจ็ด สิบบวกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ดนะครับใส่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกอ่าแปดบวกหกครับแปดบวกหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ครับใส่สี่นะครับ บวกคูณด้วยสี่คงที่ครับสี่สี่ สี่สี่ สิบหกครับใส่หกนะครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดแปดสี่หกเจ็ดนะครับเจ็ดแปดสี่หกเจ็ดนะครับ เราก็นำมาเช็คในงวดถัดมานะ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดสองตัวล่างออกสองสี่ใช่ไหมครับ โอเค นะครับ เราอันนี้เป็นสูตรเด่นในหลักสิบนะครับเห็นไหมครับ เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับในส่วนของเส้นไข่ปลาครับเลขเจ็ด แถมมาในหลักหน่วยครับ มันมีของแถมด้วยนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดสองตัวล่างสองสี่ นะครับนำหลักหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะบวกรวมกัน นะครับ ก็เป็นห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบสองบวกเจ็ด เป็นสิบแปด สิบเก้า สิบเก้าครับใส่เก้านะครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่เพิ่มเข้าไป เป็นสิบใส่ศูนย์ บวกด้วยหกคงที่แล้วครับเป็นหก คูณด้วยสี่แล้วครับหกคูณสี่เป็น หกถึงหก สอง สอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่นะครับใส่สี่เห็นไหมครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็นห้า ได้เก้าศูนย์หกสี่ห้าครับเก้าศูนย์หกสี่ห้านะ เราก็มาดูครับสิบหกมิถุนายนหกสามครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ด สองตัวล่างออกหกสี่นะครับ เรามาดูครับที่เราคำนวณไว้ด้านบนเห็นไหมครับ เอ่ออันนี้เป็นสูตรเด่นหลักสิบนะครับเส้นสีทึบๆนะเห็นไหมหก เข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับเลขเก้าครับแถมมาตำแหน่งหลักร้อยด้วยนะครับอันนี้เป็นมีมีแถมด้วยรู้สึกว่าจะเข้ามาสองตัวเกือบตลอดนะครับลองมาดูกัน สิบหกมิถุนายนครับห้าหนึ่งหกเก้าเจ็ดครับสองตัวล่างหกสี่นะครับ หลักร้อยครับอ่าหลัก หลักพันครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับเก้าบวกหก หกบวกเก้าบวกหกนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปดใส่แปดครับ บวกอีกหนึ่งคงที่ครับเป็นเก้าบวกด้วยหกคงที่ครับเป็นห้า คูณด้วยสี่คงที่ครับเป็นศูนย์ บวกด้วยหนึ่งคงที่ครับเป็น หนึ่งนะครับได้แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอ่อถ้าคำนวณไม่ทันนะครับกดเครื่องคิดเลขกดตามไปได้นะครับ หรือว่ากดดูย้อนหลังก็ได้ลองรีเช็คอีกอีกทีก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับได้แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะ สิบหกมิถุนายนคำนวณได้แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะแล้วก็มาตรวจเช็คในงวดถัดมาครับก็ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับคำนวณได้สามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับสาม สองตัวล่างออกแปดสามนะครับเรามาดูกัน หลักสิบครับ เลขห้าครับเข้าในตำแหน่งหลักหน่วยอ่าหลักสิบครับถูกต้องนะครับ หลักๆอันนี้เป็นเด่นหลักสิบนะแต่ว่าในส่วนของเลขแปดนั้นแถมเข้ามาครับเห็นไหมครับที่เป็นสินไข่ปลา นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามครับคำนวณต่อนะ หลักพันครับบวกหลักร้อยครับบวกหลักสิบนะครับเจ็ดบวกสองบวกห้า เจ็ดแปดเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสิบสี่บวกเจ็ด สิบสี่บวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง บวกที่หนึ่งคงที่ครับเป็นสอง บวกที่หกคงที่ครับเป็นแปด คูณด้วยสี่ครับบวกด้วยสี่คูณด้วยสี่คงที่แปดสี่สามสองนะครับใส่สอง บวกอีกหนึ่งคงที่แล้วครับเป็นสาม ได้หนึ่งสองแปดสองสามครับหนึ่งสองแปดสองสามเราก็มาดูกัน เราเช็คในวัฒนาครับสิบหกกรกฎาคมหกสามครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับ แปดเจ็ดสามสองแปดหกครับเห็นไหมครับหลักสิบ เข้ามาครับในเลขแปดเห็นไหมครับในส่วนของที่เป็นของแถมเข้ามาก็คือแถมเข้ามาในส่วนของ เห็นไหมครับ เส้นไข่ปลาเข้ามาในหลักร้อยด้วยนะครับเห็นไหมครับ สิบหกกรกฎาคมครับ ออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับสองตัวล่างออกห้าสามนะครับหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นห้าบวกแปดเป็น สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับสิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบใส่ศูนย์นะครับ บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นหนึ่ง บวกด้วยหกคงที่ละครับ หกคงที่เป็นเจ็ดนะครับ คูณด้วยสี่ละครับ แปด บวกด้วยสี่เอ่อคูณด้วยสี่ครับ บวกเจ็ดบวกหก อ่าบวกหกไปเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดคูณสี่ยี่สิบแปดครับใส่แปดนะครับ บวกที่หนึ่งคงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็นเก้าได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าเราก็นำมาเช็คในงวดถัดมาครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ หลักสิบครับหลักสิบบนรางวัลที่หนึ่งเข้ามาครับเลขเก้าเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับในอ๋อมีตัวแถมด้วยนะครับเลขหนึ่งครับแถมมาในหลักหน่วยนะครับมาสองตัวบนเลย นะครับหนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคมหกหกสามนะครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ เรามาดูนะครับ หลักพันครับบวกหลักลำในส่วนของหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับสามตัว เก้าบวกสามบวกเก้านะเก้าสองสิบแปดสิบแปดบวกสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดครับบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับเท่ากับ ยี่สิบแปดครับใส่แปดบวกหนึ่งคงที่ครับเท่ากับเก้า บวกด้วยหกคงที่ครับเท่ากับห้า คูณด้วยสี่ครับ ห้าสี่ยี่สิบใส่ศูนย์ครับ บวกอีกหนึ่งคงที่ครับเท่ากับหนึ่งครับได้แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับ แปดเก้าห้าศูนย์หนึ่งเรามาดูนะครับในสิบหกสิงหาคมครับออก เก้าสี่ห้าแปดเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งครับสองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ เลขหนึ่งครับเข้ามาตำแหน่งหลักสิบเห็นไหมครับ ในส่วนตัวแถมครับเลขแปดครับแถมมาในหลักร้อย เลขหนึ่งครับแถมมาในหลักหน่วยครับก็คือมาครบสามตัวบนเลย นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรเด่นสิบครับเด่นสิบก็จะมาเลขหนึ่ง นะครับ สิบหกสิงหาคมแล้วครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กด รับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก ออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งครับสองตัวล่างออกแปดแปดนะครับ นำหลักพันครับบวกหลักร้อยครับบวกหลักสิบนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่นะ คำนวณไปด้วยกันนะครับสิบสี่บวกเจ็ดล่ะ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดป่ะครับ ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งหนึ่งบวกอีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งของที่อันนี้นะก็เป็นสอง สองบวกยี่หกแล้วครับ หกเจ็ดแปดได้แปดป่ะ แปดบวกสี่ละแปดสี่แปดหนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามยี่สี่แปดสี่ แปดสี่ เท่าไหร่เอ่ย แปดสี่สามสองป่ะ แปดสี่สามสอง อ่ะใส่สอง ต่อมาบวกอีกหนึ่งคงที่ครับ ครั้งสุดท้ายเป็นสาม นะครับอันนี้เป็นสูตรในส่วนของเด่นหลักสิบนะครับ ได้หนึ่งสองแปดสองสามนะครับ ไม่รู้ตัวเลขใดจะมานะครับต้องใช้วิจารณญาณนะ ในการประกบเลขแล้วก็เอาไปตัดกับสูตรตัดที่ผมลงไว้ให้ก่อนละกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นสูตรเด่น เด่นสิบบนนะครับ สูตรใหม่นะครับเริ่มเดินตั้งแต่สิบหกธันวาคมหกสอง ทั้งหมด สิบสามงวดนะครับสถิติเดินสิบสามงวดแล้ว โอเคครับก็ฝากกด ติดตามนะครับกดฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับจะได้คิดค้นสูตรดีๆมาให้รวยด้วยกันนะครับ ถ้าคุณไม่ดูไม่กดติดตามนะครับ แล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ ครับแล้วพบกันในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ